เย็บสตั๊ดด้วยสาย PE นะครับแพ็คคู่นะครับลูกค้าหรือว่า FC บางคนไม่รู้จักนะครับ สาย PE คืออะไรครับ สาย PE ก็คือสายเบ็ดนั่นแหละครับที่เขาเอาไปตกปลาจะเป็นปลาน้ำจืดน้ำเค็มได้หมดนะครับนี่นะครับออกมาเป็นลักษณะนี้ครับทนทานแน่นอนนะครับนี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นว่าเส้นเล็กๆเนี่ยรับน้ำหนักได้ดีนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นสีดำว่าคู่นี้เขาใช้สีดำเย็บนะครับเนี่ยเห็นว่าอย่างนี้รับน้ำหนักได้ 40 กิโลมากดีมากๆนะครับ ทดลองแล้ว 40-50 โลยังใช้ได้เลยนะครับนี่นะไม่ขาดนะครับเห็นว่าเส้นเล็กๆอย่างนี้นะเนี่ยหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ก็เป็นสี ดำนะครับเพราะว่ารองเท้าสีดำเพราะลูกค้าเขาต้องการสีดำเขาไม่ให้มันสีมันแจ้งเกินไม่มันสว่างเกินเขาบอกให้มันกลมกลืนกันให้มันเข้ากับสีเดียวกันแต่เราก็ตามใจลูกค้านะครับสีอะไรก็ทำได้ฮะจัดทำให้ได้หมดนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้นะความละเอียดอย่างนี้นะครับนะออกมาแล้วสวยงามก็เหนียวทนทานนานถาวรนะดีกว่าไนลอน 1000%นะครับ
ไม่ต้องอาย ถึงแม้ว่าอาชีพที่เราทำอ่ะ มันอาจจะไม่มีหน้ามีตาทางสังคม ไม่สามารถคุยอวดใครได้ แต่จงภูมิใจเว้ย